พี่ Mhee Solarcell คะคุณลุงสมหมายเพิ่งเจาะบ่อบาดาลเข้าสวนทุเรียน
ครับ
ลึก 60 เมตรเห็นระดับน้ำที่
ครับ
8 เมตรคุณลุงจะต้องเลือกใช้ปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์รุ่นไหนดีคะ
ครับ ทุกคนครับโจทย์ข้อนี้นะครับคุณลุงสมหมายเจาะบ่อลึก60เมตรแต่โชคดีนะครับระดับน้ำที่มองลงไปจากปากบ่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ8เมตรพูดง่ายๆว่าน้ำข้างล่างดันสูงเลยใช่ไหมครับทุกคนเวลาเราเจาะบ่อบาดาลแล้วเราหย่อนปั๊มลงไปเนี่ยทุกครั้งที่เราสูบน้ำใช่ไหมน้ำมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคล้ายๆกับเรากินน้ำนะครับเหมือนเราดูดน้ำนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับวิธีการคำนวณนะเราจะเอาระดับน้ำที่มองเห็นคือ8เมตรเนี่ยบวกระยะช่วงสูบไปประมาณ 15-20 เมตรอย่างเคสเนี่ยคุณลุงนะครับระดับน้ำมองเห็นที่8เมตรนะครับเราบวกไปเลย20เมตรเคสของคุณลุงเคสนี้ก็จะหย่อนบ่อบาดาลอยู่ที่ประมาณความลึกขั้นต่ำ28 เมตรหรือว่า30 เมตรขึ้นไปก็ได้ทีนี้เวลาเราเลือกปั๊มนะครับปั๊มเนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยเราต้องเผื่อ head ไว้นะครับเราจะใช้ head ปั๊มแค่ไม่เกิน 70% ของขนาด head อย่างคุณลุงเนี่ยเขาจะต้องใช้ปั๊มนะครับที่สามารถดูดลึกได้30 เมตรใช่ไหมเราจะไม่เลือกปั๊ม head 30 เพราะเราจะใช้ได้แค่ประมาณไม่เกิน 70% ของ head ปั๊มนะครับ head มันจะต้องมากกว่า 30 อย่างคุณลุงเนี่ยพี่หมีแนะนำนะครับเป็นปั๊ม head 60 นะครับ750 วัตต์ 1 แรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ทั้งหมด 3 แผงด้วยกันนะครับ head 60 นะครับสามารถหย่อนได้ลึกสุดอยู่ที่ 42 เมตรแต่คุณลุงใช้จริงแค่ 30 เมตรเองเห็นไหมดังนั้นนะครับปั๊มรุ่นนี้เหมาะเลยนะครับนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับว่าปั๊มรุ่นนี้นะครับสเปคปั๊มเป็นยังไงนะครับวิธีการติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวทีมงานจะมาช่วยกันตอบครับ